Fly so high, I'm hypnotized. What's up is down, what's left is right. Chasing stars and holding you. I can't see the end, but we'll see it through. Flying, get on board. We're smiling.
สวัสดีครับ กลับมาพบกันกับ Travel Addict ชีวิตติดเที่ยวนะครับ วันนี้เรามา camping อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ วันนี้ก็ออกมาสายหน่อย ตอนนี้ก็ประมาณเที่ยงครับ วันนี้ตรงกับวันหยุด3วัน รถก็เยอะมากๆเลยนะฮะ แล้วก็เผอิญเรามาเส้นพหลโยธิน ซึ่งเป็นเส้นหลักอยู่แล้วที่จะขึ้นเหนือ ขึ้นภาคตะวันออกเฉียงเหนือจากกรุงเทพนะฮะ จุดนี้ก็เลยรถเยอะนะฮะ แต่รถเยอะเราก็ไม่ต้องกังวลครับ เพราะมีคนหลับได้ โอเค เดี๋ยวดูบรรยากาศกันครับ
ตอนนี้เราอยู่ที่ทางเข้าอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่แล้วครับ อยู่ตรงด่านเนินหอมนะครับ จะเป็นด่านที่เข้าระหว่างโซนนครนายกและปราจีนบุรีครับผม
ขอบคุณครับไปเลยนะครับ
ตอนนี้เรามาถึงอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่แล้วครับ
เขาใหญ่ เป็นการมาเที่ยวอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ของเราครั้งแรกครับ เราจองมาแบบผ่าน QQ เจ้าหน้าที่ก็ให้เราสแกน QR code ครับ แล้วก็เราผ่านมาได้เลย โอ้ยข้างหลังนะครับ รถเต็มเลย เกดเราหันไปดูข้างหลังเพื่อนๆ ทุกคนที่มาเที่ยวเขาใหญ่ในวันหยุดยาว 3 วันนี้สิครับ เฮ้ยเรามาลองจอดตรงนี้ก่อน ตรงนี้คืออะไร ห้องน้ำเข้าไหม
ยังไม่เข้าดีกว่า
ยังไม่เข้ากันไป อันนี้ศูนย์บริการนักท่องเที่ยวเนินหอม
เราไปดู อยู่ๆเราก็มาถึงโดยที่ไม่รู้
งงๆมาแบบงงๆ
งงๆมาแบบงง
นี่โอเคทางเขาใหญ่เป็นอย่างนี้ครับ ว้าวเป็นครั้งแรกนะรู้สึกว่า พอมาเจอนักท่องเที่ยวด้วยกันแล้วรู้สึกแบบเยี่ยมมากเลย ตอนแรกเรามาเนี่ยครับเราก็แบบเอ้ยถูกทางหรือเปล่าแต่พอเข้ามาเรื่อยๆเนี่ยมาเจอนักท่องเที่ยวด้วยกันเนี่ยโอ้ยรู้สึกแบบ นะ
ๆใช่
ตื่นเต้นขึ้นมาหน่อยเมื่อกี้แบบเงาๆซึม
ไม่อยู่ๆก็มาเจอทางเข้าอุทยานเลยก็เลยงง
ๆใช่ เดี๋ยวลองเปิดด้านข้างดูได้ทางน้ำ น้ำตกเหวนรก ห้ามให้อาหารลิงนะ เข้าไปดูก่อนไหม
ยังไปเราไปดูที่เต็นท์ก่อน
โอ้ไป ดูก่อนแล้วเราค่อยขับออกมานะ
ใช่ค่ะ เพราะว่าเราไปดูสถานที่กางเต็นท์ก่อน อาจจะเต็นท์ได้
ถ้าเข้ามาทางช่องทางปราจีน นครนายกจะเจอน้ำตกเหวนรกก่อน
อ๋อมันมีหลายช่องทางเหรอ
มันมีหลายช่องทางใช่มาเพราะมันเขาใหญ่เนี่ยมันมีอาณาเขตติดต่อกับหลายจังหวัด
ทางเข้า
เราครั้งแรกเราก็ยังไม่รู้หรอกแต่ว่าเราก็พอจะดูแผนที่มาบ้าง เรามาเข้าช่องทางนคร
อืม นายก
นายก เชื่อมต่อกับปราจีน ประมาณนี้เข้ามาก็เจอเลยเจอ
ไม่รู้เรา
น้ำตกเหวนรกเลย
โอ้ไม่รู้เป็นประตูไหนเนาะ
ครับทุกคนสำหรับการไปเที่ยวเขาใหญ่เข้าได้ 2 เส้นทางนะครับ เส้นทางที่ 1 ก็คือ เข้าทางด่านตรวจศาลเจ้าพ่อเขาใหญ่ ปากช่องนครราชสีมาครับ เส้นทางที่ 2 ก็เส้นที่เราเข้ามากันครับ ก็คือฝั่งด่านตรวจเนินหอมครับ จังหวัดปราจีนบุรี ต่อเนื่องนครนายกครับผม
วันเนี้ย ถึงมีรถออก นะ
ใช่ค่ะ
ทั้งที่เป็นวันหยุดวันแรก มีรถเข้ารถออกตลอดเลยครับ
ไม่รู้ว่าพื้นที่เต็มหรือเปล่าหรือยังไง ต้องไปดูกันนะคะ ตรงนี้
ลานกลางเต็นท์ลำตะคองตรงไป ป่ากล้วยไม้ตรงไป
ถึง ตรงนี้มีคาเฟ่โอเคเรารู้แล้ว เราตรงไปค่ะ บ้านพักรับรอง
ใช่
โอเค ดูสถาน ถึงตรงไหนคะตอนนี้
ซ้ายมือจะสถานที่กางเต็นท์ลำตะคอง
ซ้ายมืออ๋อนี่ไง เย้ ถึงแล้วเข้าไปเลย
โอ้โ
โอ้โยโอ้ยกลางถึงขนาดนี้เลยเหรอ
อีก 400 เมตรจุดหมายของคุณจะอยู่ทางซ้าย
เราจะไปกางตรงไหนกันดีเนี่ย โอ้ยมันมีอยู่เต็งอยู่ตรงหน้าเนี่ยเยอะแยะนี่นี่
ถามจริง
เนี่ยตรงนี้ได้
ตรงนี้มันอยู่ตรงนี้มันอยู่ตรงเขาที่มีลิงออกมาจ้ะ
เอาเหรอไม่ได้ใช่ไหมอันตรายใช่ไหม
แล้วมันลิงมันจะกวนเรา
อ๋อแต่คนก็มากันเยอะแยะตรงเนี้ยตรงนี้ก็โล่งว่างๆอยู่เนี่ย
เปิดกระจกไหม เปิดกระจกแล้วเปิดได้
เนี่ย
ข้างหน้าเป็นโซนน้ำ
อันนี้ของอุทยานใช่ไหมคะ
ใช่จ้ะ นี่จอดตรงไหนเนี่ย สวัสดีครับ อันนี้ผมจองเข้ามาแต่ว่าต้องจ่ายค่ากางเต็นท์ด้วยหรือเปล่าครับ
อันนี้พี่เสียค่าเต็นท์แล้วใช่ไหมครับ
อันนี้เป็น QQ ค่ะ
เอาเต็นท์มาเอง
อันนี้เป็น QQ ค่าทางขึ้นอุทยานค่ะค่ากางเต็นท์อีกต่างหากคนละ30
คิว ครับผม
บาทค่ะ
ครับผม
สองคนนะครับ
สองคนครับผม
ค่ะ
ใจตรงนี้อีก
ขอบัตรประชาชนใบนะครับ
บัตรประชาชน
ก็ใช้แบบเกก็เล่าเลยก็ได้
ใช้บัตรประชาชนด้วย
พูดดังๆครับ นี่ครับบัตรประชาชน
พอเราจ่ายผ่าน QQ นั่นก็คือค่าเข้าอุทยาน แล้วเรามาจ่ายค่ากางเต็นท์อีกคนละ30 บาท
โอเคสวัสดีครับทุกคน
ตอนนี้เรา
ตอนนี้ เราอยู่กันที่
มา สถานที่กางเต็นท์ลำตะคอง
ใช่ สถานที่กางเต็นท์ลำตะคอง
ตอนนี้ เราหาที่ปักสมอน้องกวางพี่เอง
กวาง
กวางไม่มีเขา
เพศเมีย
อะไร
นี่เราจะไปหา
ให้ในกลางนี้ หาจุดลงสมอ
จุดกางเต็นท์ลงสมอซะหน่อยเอาตรงจุดไหนดี
ตรงไหนก็เต็มไปหมด
ตรงไหนก็เต็มไปหมดเลย เนี่ยจุดไหนดีเนี่ย
แต่เขาเห็นตรงนู้นนะว่าง
ให้เราไปยืนมุมสูงดูว่าจะไป จุดไหน
ห้องน้ำอยู่ตรงนี้
เข้าก่อนไหม
เข้าก่อนก็ได้
เข้าก่อนละเดี๋ยว
ไปเข้าห้องน้ำก่อน
ห้องน้ำก่อน
ใหญ่มาก
เชื่อไหมว่า ไม่มีที่ให้กาง
ในฝาเนอะ
นอนในป่าไปเรื่อย
โอ้กวางยังเยอะเลย
โอ้โห
ที่ตรงนี้แฉะมาก
กวางเพียบ
นั่นไงนั่นไงนั่นไง
เขตจะไปนอนในป่าเหรอ
ไม่นี่ไงเนี่ย ลานตรงเนี้ยน่าจะได้อยู่นะ ลานชมดาวตรงเนี้ย
จุดกางเต็นท์วันนี้
เนี่ยลานชมดาวตรง
ตอนนี้เวลา บ่าย 2:45 ละ
45
ยังไม่มีที่กาง เพราะว่าเป็นวันหยุดยาวติดต่อกัน3 วัน เป็นวันหยุดยาวติดต่อกัน3 วันทำให้เราแบบ ไม่มีที่กาง
เนี่ยสมุดแฟ้มมาว่ะ
เอามาค่ะ ไม่ได้อะเพราะมันแฉะไปหมดเลยอ่ะ
แชร์ก็ต้องแชร์แล้วอ่ะ ตรงนู้นทำไมว่างเมื่อกี้ทำไมเราไม่เห็น
มันแฉะไปหมดเลยอ่ะ
ทำไมเมื่อกี้เราไม่เห็นตรงนั้น
หรือว่าจะไปกางข้างนอกตรงนั้นน่ะ ที่ลิงลงอ่ะ แต่เขาจะได้ไปเอารถ
เดี๋ยวต้องเข้าไปยืนจองก่อนน่าจะเอาอะ ตรงนี้ได้ไหม
ไม่ได้คนเดียวโดดๆเลยอ่ะ
ก็ไม่เห็นเป็นไรเลย
บ้าเหรอ แล้วแฉะอย่างนี้เกด
ใกล้ๆนู้นไง
นี่แคมป์ไซต์สนซี
ตรงนี้เขาห้ามกางนะ
ใช่ จุดลำตะคอง
อ๋อนั่นเขากางตรงพื้นปูนเลยคนนั้น
<laughs>
เพื่อนมาเยี่ยม
เก็บน้ำกิน เขานั่ง ปกติเราจะดู วิวภูเขาดูหมอกดูน้ำ ดูสัตว์ วันนี้เราดูรถวิ่งดูรถดูจอดรถ
ดูลานจอดรถวันนี้เนาะ
นี่ลานจอดรถ วันนี้เราเอาเบาๆมานะเอาทาร์ป เก้าอี้เบาๆมา เราซ้อมคราวหน้าเรา กะว่าเราจะ ไปไหน
คือซ้อมอันนี้จะเป็นซ้อมของน้องกระทิง บอกชื่อก่อนว่าชื่อกระทิง
เดี๋ยวจะ รับน้องใหม่มาอยู่ด้วย
ใช่
เราจะพาน้องใหม่ไปแคมป์ด้วย
จะต้องคอยดูว่าน้องใหม่เป็นอะไร ที่เรา
เพราะวันนี้ฝนมันตกไง
อืม
ก็เจอน้ำขังตอนนี้เราพาทุกคนเนี่ย
มา
มาดูอาหาร กินอะไรดี
ร้านอาหารสวัสดิการลำตะคองมีอาหารมีข้าวราดแกงด้วย
เนี่ยกินไก่ทอด
แล้ว กินข้าวกัน ข้าวผัดถั่ว กับลูกชิ้น
วันนี้เราทำกับข้าวไม่ได้เพราะเรามาในอุทยานแห่งชาติเราก็เลย มาซื้อกับข้าวแล้วก็เดี๋ยว ไป
ต้มมาม่า
ที่แคมป์
ที่แคมป์
ตอนนี้ ดูจาก ที่ วัดอุณหภูมิของอุทยานน่ะ 24.5 องศา
ถึงว่าเขารู้สึกหนาวอะเย็นอะ
เย็น นะ
ใช่ จุดบริการชาร์จแบตโทรศัพท์
ตรงนี้คือจุดบริการชาร์จแบตโทรศัพท์ บริการชาร์จแบตโทรศัพท์
ใช่
ตอนนี้เรา อยากปุ๊บปับแคมป์ จองแป๊บเดียวมาเลย
วันนี้กินอะไรคะ
กิน มาม่าต้มยำ
อุทยานเขาไม่ได้ทำอะไรกินนอกจาก
เราก็เลย
ต้มๆทอด
กินมาม่า
ๆมาม่าแล้วก็ไปซื้อข้าวกล่องที่
ซื้อข้าวกล่องที่อุทยาน
สวัสดิการนั้น
ร้านเข้าอุทยาน ลานกางเต็นท์ ลำตะคองนี่ก็คือ มาได้หลายทางนะแต่เรามาก็คือ มาทาง
นายก
นครนายก มันจะเป็นเชื่อมกับปราจีนบุรีพอดี เราจองมาใน QQ นะ ประตูเราก็ผ่านมาได้เลยจองก็110 บาท2คนรวมค่ารถ เข้ามาก็มาจ่าย
จ่ายเป็น
ค่ากางเต็นท์
คนละ
คนละ6 30แล้วก็
30
แล้วก็ร้านให้กางเยอะแหละ แต่เป็นช่วง วันหยุดเนาะก็เต็มหมดเลยทั้งลานติด บ่อน้ำ ลานด้านบน ลานติดบ่อน้ำทั้งสองบ่อเลย เราก็เลยตอนนี้เรามาอยู่กลางตรงข้ามกับ โซน A
โซนเอ
ขนาดข้างนอกโซน A ยังแน่นเลย
โซนเอใกล้ๆใกล้ๆร้านค้าสวัสดิการ อากาศเย็น
เริ่มเย็น
ฝนก็ ปล่อยๆตลอด
ตลอดเลยช่วงนี้
ปล่อยหยุด หยุดแล้วก็ ปล่อยอีก ไม่แรง
เรียบร้อย ที่นี่มีร้านอาหารสวัสดิการ
ใช่ แต่ร้านค้าสวัสดิการพวกเป็นอาหารแห้งพวกขนมพวกอุปกรณ์ของใช้อะไรอย่างเงี้ย เขาไม่รับ QR code นะคะเขารับแต่เงินสด
ไม่รับโอน
รับโอน แต่ร้านอาหารเนี้ยรับโอน แต่ร้าน
โซน A ต้องบอกว่าฉ่ำมากครับวันนี้กับสายฝน เต็นท์วันนี้ครับ ฝนตกทั้งคืนเลย ฝนตกทั้งคืนเลยครับเมื่อคืนนี้ โอ้ยสุดยอดจริงๆ กับลานกลางเต็นท์ลำตะคองวันนี้ หลายๆคน ดูทีถ้าฝนไม่หยุดก็ เก็บ เต็นท์เก็บอุปกรณ์กันแล้วครับ ส่วนอาหารก็เริ่มจะขายอีกรอบแล้ว บริการส่องสัตว์ไนท์ซาฟารีด้วยนะครับ แล้วก็ติดต่อตรงจุดบริการตรงนี้ได้เลย กางเต็นท์ ตรงนี้เป็นลานจอดฮอ เดี๋ยวเราพาไปดู
สะพาน
บรรยากาศนะว่า จุดกางเต็นท์ ที่ ลำตะคองเป็นยังไง นี่บรรยากาศ ห้องน้ำก็มีนะ ใกล้ๆมีหลายจุดมากเลย ก็จะเป็นจุด กางเต็นท์รถสามารถจอด ข้างจุดกางเต็นท์ได้เลย บรรยากาศประมาณนี้เลยครับ นี่ครับ อันนี้เป็นลานซี อันนี้เป็นลานซีเยอะขนาดนี้ นะฮะ เมื่อคืนนี้ ฝนตกทั้งคืนด้วยอะไรก็เลยแฉะนะครับ
อ๋อ ตรงนี้มีน้ำตก
ตก ใช่ เป็นฝายอ่ะ
อืม
สะพานลำตะคอง เดี๋ยวเดินลงสะพานเรื่อยๆครับ อากาศเย็นนะวันนี้นะทุกนี่ครับก็จะมีน้องกวางเนี่ย จะมีน้องกวางออกมาหากินอะไรปกติเลยที่นี่ นะ
อ๋อเต็นท์ของอุทยานเขา
โซนด้านนู้นอ่ะก็จะเป็นโซน A เรากางฝั่งตรงข้ามโซน A อีกฝากถนนหนึ่งครับเพราะวันนี้เต็มจริงๆ ส่วนตรงนี้ก็คือเป็นโซน C โซน C ก็คืออยู่ตรง ทานเลยที่เขาเรียกว่าลำตะคองนะฮะ นะ ด้านหน้าก็จะเป็นเต็นท์ของอุทยานนะครับ ส่วนใหญ่ก็คือเขาจะไม่มีกางเต็นท์ด้านหน้าเลยเต็นท์อุทยานเต็นท์อุทยานก็จะได้มุมดีหน่อยนะฮะ ส่วนด้านหลังก็จะเป็นเต็นท์ของ ชาว camper
มีหมอกด้วยเหรอ นู่น
ด้านหลังตรงนั้นมีหมอกด้วยนะฮะโอ้ สวยนะบรรยากาศดีฝนตกปล่อยๆ โอเค เข้าได้เลยออกได้เลย ครับ